เอาครับผมขออีกคลิปคลิปหนึ่งครับสั้นๆครับ
ครับผม
บัวได้มีโอกาสไปเยี่ยมแพรวาฟาร์ม
แบบว่าฟาร์มลำปาวบีฟครับ
อ่าลำปาวบีฟนะครับอยู่ไกลไกลครับก็บอกเกษตรผมเอาหยอกเลย
ครับ
นี่ครับเจ้าของมาหาผมเองเลยมื้อนี้ครับผม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับเสี่ยบอยแพรวาฟาร์มนะครับ
ครับผม ครับ
มืออื่นก็ได้เข้าเฝ้าเนาะกับสมเด็จพระเทพพอง่ายๆเลยเพิ่นก็เลยเอางัวมานะครับกับเป็นในนามของจังหวัดกาฬสินธุ์นำนะฮะนี่ฮะเนาะ
แม่นครับผม ครับผม กาฬสินธุ์ครับของดีกาฬสินธุ์ครับของดีกาฬสินธุ์
เออนี่ครับผมเป็นวากิวนะ
ครับผม วากิวเลือดลอยครับ
ทั้งหมดนี่มันบ่ครับผม
ทั้งหมดครับมีลูกผสมตัวเดียวครับเป็นงวดลูกผสม
อืมอืมอืมมืออื่นก็เอา
มาใน พวกนี้เป็นขืนเครื่องแล้วก็ทำ ไอ วี เอฟ ที่เกิดในไทยครับ
ทั้งหมดเลย
แม่นครับก็มี ไอ วี เอฟ ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้นั่นเป็นงวดที่มาจากนอกครับ
สุดยอดเลยนะครับผม
เพื่อจะมาพัฒนา
อ่า เสี่ยบอยเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ย
ครับ
ระหว่างงัวชาโลเล่ ผมไม่ได้เตรียมกับเสี่ยบอยเด้ อ่างัวงัวชาโลเล่เนาะสมมติเนาะง่ายๆเนาะ
เอาเอาจริงครับ
พ่นยางค่ำอ่ะงัวงัวเนื้อโคขุนพ่นยางค่ำกับกับเนื้อวากิวไปนี่
บ่เอาเอา บ่บ่ขอเอ่ยเป็นเป็นเป็นแบบว่าสายพันธุ์งัวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการโจมตีกัน
อืม อ่าอ่าได้ครับผม
แต่ผมเลี้ยงทุกสายพันธุ์ด้วยกันนะครับแต่ว่า
ครับ
ข้อดีที่ผมมาคือมาลงตัวกับงัววากิวเพราะว่า งัววากิวเนี่ยมันมีเครื่องไขมันแทรก แล้วเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อแดง
เนื้อแดงได้เหมือนครับถ้าเขาห่อนเนื้อเนาะก็ ขายเป็นเนื้อตอนนั้นได้โลร้อยแต่สี่ร้อยโลกับสี่สี่ร้อยสี่สี่หมื่นเนื้อนะครับงัว
อ๋อ นี่แหละที่ที่คำถามที่ผมอยากซื้อเมื่อกี้เลยผมไม่ได้ให้โจมตีไปนะแต่ว่าแต่ว่าผมผมอยากให้ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงสิไหมครับ
ครับ ครับครับขอซื้อเลยบ่อยๆย่อยจม แตกต่างมันเป็นงัวที่สุดยอดของเนื้อครับไปต่อได้ ถ้าสายพันธุ์ที่ดีเขาสามารถขุนเอาไขมันแทรกได้ครับ
อื
เรายังน่าโตสิครับหรือเป็นพอพันธุ์ดีๆที่ทางสมาคมไทยวากิวที่เขาพัฒนาอยู่ตอนนี้ก็คือช่วยกันตอนนี้ก็คือว่าหาคัดพอพันธุ์ที่ดีที่สุด
ม ครับ
ที่การเราผสมกับงัวไทยพื้นเมืองบ้านเฮาแล้วก็ขุนได้เกรดเนื้อดีครับ
อืม อืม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 
สำหรับนารูโตะก็รออีกสิ้นปีครับเดี๋ยวผลงานเขาจะเริ่มออกแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปจักหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ผมถ่ายภาพเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งในเพจ
ครับ ครับ
BAOKASET นะครับมีภาพรอๆเพิ่นอยู่นะครับผม
ครับผม
นี่ครับอันนี้เสี่ยบอยแนะนำนะครับเจ้านารูโตะนี่มาได้ใส่ครับ
ตัวนี้เจ้านารูโตะครับผม นารูโตะ เอ่อซื้อมาจากไอ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับบ่บ่กวนเพิ่นครับผม
อ๋อลังกินบ่เคยออกข้อครับเรียกออกข้อก็ออกงาน
อืมอันนี้พอพันเลยป่ะครับ
งานกับพอพันครับ
ครับ
ตอนนี้ไหนหกปีแล้วครับ
หกปี
หกปีได้มั้งหมอเอกหกปีบ่ก่อนน่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะ
อืม
ต่อมึงประวัติที่ไหน
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับนี่มีแต่โทรศัพท์หาหมอเนี่ยแหละครับ <laughs> ฝากลูกศิษย์ไปไปฝึกงานนะครับโอ้ฟอตัวจริงแล้วครับผมเสี่ยบอยได้มาจากไหนครับผมตัวนี้
ครับผม ผมซื้อมาจาก อาร์ เจ แลนด์นะครับ ไอ้ช่างลุงครับอยู่เชียงใหม่
เพื่อเพื่อจะเอามาปรับปรุงตัวนี้เลยบ่
แมนครับเห็นเราชอบที่ว่า
มี ในคอกก็คือมีทั้งผสมจริงในฟาร์มเองบ่หรือจะหรือว่า
ครับเราผสมเทียมครับทั้งจริงเชิงผสมเทียม
อ๋อผสมเทียม แล้วก็ขายน้ำเชื่อน้ำบ่มีบ่
ขายเชี่ยวก็ขายครับ
อืมอืมอืมแล้ว
ขายเอาซื้อคู่ขึ้นพร้อมครับ
โอ้เหรอครับ
ซื้อขึ้นพร้อมครับซื้อลูกขึ้นพร้อม
พี่น้องเห็นเห็นจังซี่ ถามคุณหมอก็ได้หรือถามเสี่ยบอยก็ได้น้ำหนักเท่าไหร่นี่ด้วยสายตานี่ ประมาณเลยประมาณเลย ฮอดว่าแปดร้อยเกิน เกินอู้มันแน่นเลยเนาะผมว่าเนาะแปดร้อยสบายๆนี่เนี่ยผมว่า ตัวนี้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เจ้านารูโตะซื้อมา
หนึ่งล้านบาทครับแต่สมัยงัววากิวท่านเรียนครับ
หนึ่งล้าน
ครับหนึ่งล้านครับตั้งแต่สามปีที่แล้วครับ
สุดยอด ครับบัดนี้ก็คือผลผลิตที่ได้มาตรงนี้แหละนะครับ บอกเลยครับพี่น้องครับ ผมได้ชิมเนื้อของแพรวาฟาร์มแล้ว <laughs> เพราะว่าผมอยากไปกินใส่เลยเหมือนเหมือนเสี่ยบอยบอกเลย
ครับผม
สามารถเฮ็ดเป็นเนื้อได้
ครับผมมีเนื้อไขมันแทรกได้หรือเป็นห่อนเงินเนี่ยขายเป็นเนื้อแดงแล้วผู้ใดสนใจไปขุนต่อแต่พันธุกรรมชัดเจนเขาซื้อไปต่อได้ครับผม
แล้วก็ อืม โอ้โห
เพื่อไปผู้มีทุนต่อไปกับไปขุนเอาไขมันแทรกจักปีหนึ่งครับ
อืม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 
พองัวต้องมันคือขุนตั้งแต่แรกคลอดแต่ประมาณสามสิบเดือนครับ
ครับ
สามสิบเดือนขึ้นครับงัววากิว
สามสิบเดือนเลยปกติถ้าเป็นพ่นยังค่ำทั่วไปก็ยี่สิบยี่สิบสี่
ครับผม แม่ครับเป็นพวกกันเป็นพันธุ์แองกัสครับ
ก็สามสิบ อ๋อ
หรือเป็นพวกลูกสมชาโลเล่นี่ครับ
นี่ครับ แล้วก็ผมอยากนำเสนอนะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องบ่ฮู้จักเสี่ยบอยนะ
ครับผม
อยู่บ้านหนองสวงนี่ครับผม
ครับ
ว่าตอนนี้ประชากรหลายปานใดว่าคิวนี่
ลูกในฟาร์มอยู่ตอนนี้ก็ในสามร้อยกว่าครับ
นี่ลูกนะเฉพาะลูกนะ
ลูกลูกแม่ตัวตัวเดียวครับสามร้อยกว่าตัวครับ
ลูกของนารุโตะ
ครับผม
สามร้อยตัวแล้วมันนี่แม่อยู่ในตัวนั้น
ลูกแม่
ตอนนี้
แม่พันธุ์ตอนนี้ไหนมีประมาณห้าร้อยครับ
หาร้อยครับพี่น้องครับ
ห้าร้อยกว่า
ได้ยินว่าโบแมนของเล่นเนี่ย
ครับ กับบามันเนี่ยก็แต่ว่าเป็นลูกผสมที่เขาคัดเป็นไอ้วากิวก็คือตอนนี้
สุดยอดเลยครับผม
พันธุ์แท้ก็มีร้อยกว่าครับ
อืมอืมอืมครับ
รวมแล้วกับพันกว่าอยู่ครับ
นี่ นี่ฮะเจ้าไหนกะ เอาพี่น้องสนใจเจ้าไหนกะจังคอยติดตามได้นะครับผมบ่ว่าสิเป็นน้ำเชื่อของเจ้านารุโตะเอง
ครับ
หรือว่า
ครับผม
อยากเป็นเครือข่ายเป็นกลุ่มแล้วแต่เนาะอยากเลี้ยงอย่างหยังหรือว่าอยากปรึกษาเจ้าไหนแม่นบ่ครับ
อยากผสมได้ครับแต่ว่าขอตกลงก็คือว่าเวลาผสมมันต้องส่งผมครับถ้าว่าส่งผมผมก็มันขาสามารถซื้อมันมันไปต่อไปได้ครับ
อ๋อ
บัดพ่อผสมไปถาเฮาแล้วสิบตัวเด้อหอดมือจับมามีสองตัวมันมันไปต่อไปได้ของความการตลาดแล้ว
เข้าใจแล้ว อืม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 
ที่จริงอยากให้บ้านเฮาชาวกาฬสินธุ์หรือบ้านกาฬสินธุ์นี่แหละเอาอย่างใดยิ่งอยากได้กาฬสินธุ์เนี่ยผสมทรงเป็นต้นน้ำให้
ครับ
เพราะเป้าหมายผมมีขุนง้ออยู่มันเจ็ดร้อยกว่าตัวครับ
ครับ เดี๋ยวผมเอาเบอร์เสี่ยบอยลงไปข้างล่างให้พี่น้องนะครับ
ได้ครับผมครับ
ขอบคุณครับผมวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับพูดอะไรครับอาจารย์
ขอบคุณครับผม
ไปเที่ยว <laughs> อันนี้ลูกผสมเอฟหนึ่งครับนี่อันนี้
ไปไปแน่นอน
เอฟ หนึ่ง ตัวนี้แม่เขาจะเป็นลูกผสมคอมเชียลเกตแองกัสจากนอกแล้วก็เป็นผสมนารูโตะครับเป็นตัวผู้
อ๋อ โอ
ตัวนี้
้
สามเดือนครับ
อืมอืม
นี่ครับสามเดือนนี่ก็ที่ร้อยโลได้ครับนี่
ครับ
อาจจะได้อยู่ครับร้อยโล
แต่แต่ก็คือเป็น character ของเขาเนาะเสี่ยบอยเนาะถ้าว่า
เนี่ยครับที่จริงตอนแหละถ้าตอนอ้วนแล้วครับตอนเนี้ยแต่ในตอนซื้อ
เอามาคือ อ๋อ อืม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 
นี่ครับผู้ใดว่านะก็บ่ได้ครับลองสองร้อยโลซื้อโลร้อยยี่สิบเนี่ยครับสองร้อยสองหมื่นสี่เหรอ
ได้ยินบ่
สองร้อยโลโลละร้อยยี่สิบสองหมื่นสี่ครับบ่ต้องไปบ้าตัวน้อยตัวใหญ่สั่งน้ำหนักเลยครับ
พี่น้องเกษตรกรได้ยินบ่
ครับ
ได้ยินสองทางบ่
เนี่ยครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับครับผมครับ
เอาติดตามครับ จากแพรวาฟาร์มครับ สวัสดีครับ โอ้แสงตัวนี้สุดยอดเลยครับ พี่น้องเมืองครับ เป็นคอกงัวที่สุดยอดเลยครับผมมื้อนี้ครับ